สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ รีวิวการ์ดนะครับสำหรับ การ์ดดาร์คเรนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ให้คลิปนี้เป็นคลิป part ที่ 2 แล้วกันนะครับ คือ part ที่เราต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่คลิปเนี่ยไม่มีเสียงพูดนะครับ ไฟล์เสียงมันเสียหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ คือผมเช็คก่อนนะครับ เช็คก่อนที่จะอัปโหลดขึ้น channel นะครับ แต่ว่า พออัปโหลดไปแล้วเนี่ย ไปดูในคลิปแบบเสียงไม่มีนะครับ ผมเช็คก่อนนะว่าเสียงพูดผมมีนะตอนที่กำลังอัปโหลดเลยนะครับช่างมันนะครับ ก็ คือผมอยาก พากซ้ำไปอีกนะครับ แต่ว่าคลิปแบบผมลบไปแล้วนะครับ ตัวไฟล์ที่อัดเอาไว้เนาะ ก็เลยอยากจะให้คลิปนั้นอยู่เพื่อ ยืนยันนะครับว่าผมแลกด้วย 80,000 ลูกอมดาวจริงๆนะครับสำหรับการ์ดดาร์คเรนนี้นะ ก็ ผมจะ อัพ เล่นอัพที่ เลเวลที่ 29 นะครับ ก็จะไม่อัพเต็ม 30 นะครับ เพื่อไม่เอา buff ในอีเวนต์นะครับ แต่ว่าจะไปอัพทีหลังนะครับ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่า ตามที่เขาบอกเล่ากล่าวกันเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงไหมนะครับที่ การนี้เก่งด้วยเพราะ buff นะครับสำหรับดาร์คเลนนะเนาะ ไปทบทวนเรื่องของ skill การ์ดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้สนใจเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร rate ชนะใช่ไหมตรงเนี้ยที่เขาเรียงลำดับตัวเลขเนี่ยนะครับไม่ได้สนใจเลยนะครับ คือเรามาสนใจเรื่องของ skill การ์ดกันดีกว่าเนาะ เมื่อ skill แรกเนี่ยเมื่อตกที่ landmark ของเรานะครับ โอกาสถึงถ้าอัพแค่ 29 เนี่ยจะ 79% นะครับ สร้างเครื่องหมายนะครับกับฝ่ายตรงข้ามในแถวนะในแถวนะครับ แล้วก็เรียกนะครับเครื่องหมายคืออะไรนะครับ มีแค่สัญลักษณ์ที่ผู้เล่นสร้างล่าสุดเท่านั้นที่คงอยู่ได้ เมื่อมีผู้เล่นมีสัญลักษณ์เนี่ยใช้เคลื่อนย้ายทันทีไปที่ mark นะครับ mark ก็คือกากบาทนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นสัญลักษณ์นี้นะครับ ถ้ามันติดนะ ถ้ามันไม่ติดก็อีกเรื่องนึงครับ mark จะหายไปนะครับ สัญลักษณ์ที่สร้างจะไม่สามารถป้องกันโดยนะครับ บังคับย้ายป้องกันการโจมตีและแต่ป้องกันด้วยโล่ได้นะครับ ก็คือใครที่ชาร์จโล่อยู่เนี่ยเขาจะป้องกันได้นะครับ แต่ว่า บังคับย้ายการป้องกันการโจมตีเนี่ยก็คือ ไม่สามารถป้องกันได้นะครับ สำหรับ คนที่งงเนาะ คนที่เข้าใจก็ยินดีด้วยนะครับที่เข้าใจนะครับ <laughs> ก็ skill ที่พ่วงมาด้วยเนี่ยเมื่อเริ่มต้น turn ของเราโอกาส 75% ย้ายทันทีนะครับ ไปยังแถวฝ่ายตรงข้ามที่มีเครื่องหมายนะครับเมื่อเราสร้างกากบาทที่ตัวเขาแล้วเนี่ย เริ่ม turn 75 เนี่ยเราก็ไปหาที่ตัวเขาภายในแถวเดียวกันได้เนาะ skill ที่2นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark โอกาส 55% สร้าง landmark เพิ่มนะฮะ land สุ่มนะครับผุดขึ้นมาเพื่อกัน victory นะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ landmark ของฉันเนี่ยโอกาส 55% นะครับ ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับ เอฟเฟกต์ผลกระทบคืออะไรก็คือ ทุกจี้เครื่องรางทุก skill การ์ดเนี่ยที่มีข้อจำกัดการใช้ไม่ว่าจะเป็น1/1 2/1นะครับ เอ้ยไม่ใช่2/2 1/1อะไรเงี้ย ก็จะตัดเป็น0ทันทีนะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ออกนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ เซตที่ผมใช้ก็ประมาณทั่วไปนะครับ บางคนอาจจะพลิกเปลี่ยนจากหมีจอมโจรหมีราชาโจรสลัดเนี่ยเป็นปืนฟองสบู่ปีศาจก็ได้นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ผมจะไปแผนที่ arena แล้วกันนะครับ ว้าว เจอนาเดียว่ะ เนี่ยถ้าใครเจอนาเดียอย่างเงี้ยก็ ถ้าใครมีจี้นะ เอาบอทจับใยแมงมุมมาก็ได้นะครับ กันนาเดียวาร์ปไง สวยนะครับ สวย สวยครับ สวย สวย โอ้โห ผมสร้าง3เมือง ติด3เมืองเลยว่ะ มันบ้าชัดๆนะครับ ฮอตมาก ฮอตมาก เขามีหมวกป้องกันนะ เราต้องสลายเขา2รอบอะ แต่ว่ามันต้องในลายเดียวกันด้วยไง ในแถวเดียวกันน่ะ มันก็ยากอยู่นะครับ ยากอยู่ ถ้านาเดียกลับเมืองตัวเองได้เนี่ย ก็จะยากนะครับ กับเงาของตัวเองอะนะ ภาวนาให้เขาไม่อยู่ในลายเดียวกันกับผมนะครับ แต่เขาคงไม่มาหรอกนะ เขาคงไปกลับเมืองที่มีเงาเขานะครับ เขามีเงา2เงาเลยว่ะ ผมต้อง ลุ้นเบิ้ล6อ่ะ 5ก็ได้อ่ะ 5ยังได้อยู่ อุ้ย ติดไหมติดอยู่นะครับ แต่ว่าเขามีป้องกันเนี่ย เห็นไหมกากบาทขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ เขาเรียกผมนะครับ โอเค เขาทอยไม่ได้ ผมต้องลุ้นอ่ะ โอเคนะครับ นี่ไปในแถวเดียวกันเดียวเขานะครับ ถ้าเรามีเมืองอยู่เนี่ยเสร็จนะครับ บอกเลยว่าเขาเสร็จแน่นอน แต่ตอนนี้มันไม่เรียกไง ประเด็นคือมันไม่เรียกเนี่ย มันก็ เป็นเหมือน skill board อะนะ เขาจะเรียกผมอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเรียกติดเนี่ยโหซวยแล้วนะครับ บอกเลยว่าซวยแน่ นี่ไงติดจริงด้วย โอ้โห สมพรปากจริงๆนะ โอ้ย โอเค ภาวนาให้ได้เบิ้ล10นะครับ สวย นะครับ แล้วก็กลับเมืองนะครับ เดี๋ยวนะ ผมต้องพยายามทอยกลับเมืองตัวเองให้ได้นะ ต้องเอา7นะครับ ต้องลุ้นให้เนี่ยออกด้วย โอเค เห็นไหมตัดเป็น0นะครับ เอฟเฟกต์ปล่อยไฟฟ้า ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่ผมจะน่าจะสู้เขายากนะครับ โอเค เดี๋ยวก็เรียกเข้ามานะครับ เราอยู่ในแถวเดียวกับเขา หมีผมติดนะครับ เขาเริ่มกู้แล้ว เขาเริ่มกู้แล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมต้อง7นะ ไม่เป็นไรนะครับ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ กลับเมืองสวยนะครับ เรียกเข้ามา ติด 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 โอ้โห เขากลับเงาตัวเองนะครับ ผมต้องไป 9 10 11 ให้ได้นะ 11 นะครับ ต้องลุ้นนะครับ ช็อตนี้ต้องลุ้นนะ โอเค เรียกนะครับ ชนะไหม จบไหม โอ้โห เขากลับเงานะครับ บ้าบอที่สุดนะครับ ผมจะโดนคืนบ้างนะครับ ตอนนี้ คือเมืองแพงทั้งคู่อ่ะ โอ้ย เกือบล้มอ่ะ โอ้โห เขาฉลาดนะครับ ยังไงดีล่ะผม เขาฉลาดตรงที่เขาไปเลือกลายที่ไม่มีเมืองผมนะ โอเคมาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะกลับไหม โอ้โหเขากลับเงารัวๆเลยว่ะทุกคน ผมว่าผมน่าจะแพ้นะเนี่ย น่าจะแพ้นาเดียนะครับ โอ้โหโดนลบ 2B อ่ะ จุกนะครับจุก <laughs> โหดมากนะครับยกนิ้วให้เลยนะครับ มันก็ยังมีข้อเสียอยู่นะการนี้ก็คือเปราะมากนะครับถ้าเราไม่มีกันตายไปเลยสักชิ้นหนึ่งอ่ะมันจะเปราะมาก คือหมวกป้องกันก็เอาไม่อยู่นะ ถือว่าสูสีนะเกมตะกี้นะครับ ผมไม่ได้โฟกัสแพ้ชนะอยู่แล้วไง แต่ว่าสูสีมากตะกี้สนุกนะครับ อย่างว่าไงสายล้มเจอกันน่ะสนุกนะ โอ้โห คราวนี้ไม่ได้เมืองเลยว่ะทุกคน ภาวนาให้เขาสร้างแล้วเมืองเราผุดนะครับ ไอ้ตัวนี้ skill อะไรวะ ดาร์กโอลินอะ เมื่อตกที่หัวมุม สร้าง landmark อัตโนมัติ1พื้นที่แบบสุ่ม อ๋อ มี recharge ในตัวด้วย ถ้าตก landmark ตัวเอง เมื่อตกและก่อสร้าง โอกาส 40% ย้ายทันทีหัวมุม เฮ้ย อ๋อ มันชาร์จแบบพีเฮยองลังอะเหรอ นี่ไงเมืองเราผุดแล้วนะครับ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะตัวเนี้ย เออ ไม่ธรรมดาเว้ย เออ ได้เมืองกับเขาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ ขอเถอะ ขอ landmark สัก land หนึ่ง โอ้โห มันไม่ผุดในแถวเดียวกับมันเลยว่ะ เขามีดูดปะวะ ไม่มีนี่ว่ะ เป็นสายสร้างเหรอ 6 ต้องการลายนี้แล้วครับ โอเค เขาไปอยู่ลายนู้น สวยมากนะครับ เดี๋ยวผม 12 มาเลยกันนะ ไม่ติดว่ะ 2อีกรอบแล้วกัน กลับเมืองหน่อยกลับเมืองหน่อยโอ้โหบอลทองนี่ผม ของปลอมอ่ะ ของคนอื่นนี่ออกดีจังนะไอ้บอลทองเนี่ย เรียกไหมเรียกอยู่นะครับแต่ว่าหมวกป้องกันเขาติดนะ ผมจะไป12เลยก็ได้อะ เบิ้ลหน่อยโอ้ไม่เบิ้ลเลย โอเคติดอยู่นะครับบอลทองสวย แต่ไม่เรียกนะ เขาไปเทคแล้วอะ แลนผุดแล้วเว้ย โอเคผมกันลายแรกได้แล้ว เขาต้องไปเอาเมืองแน่เลย นี่ไงเขาไป save เมืองตัวเองนะครับ กลับจุดสตาร์ท ไปไหนอะ เฮ้ยไปอยู่ตรงนั้นตายนะผมบอกเลย เมืองแพงทั้งนั้นน่ะ โอ้โห เขาเลือกที่จะ take เมืองผมนะครับ แล้วยังไงต่อ ไปอยู่เมืองตัวเองเหรอคืออะไรวะ แปลกๆเว้ย12ไปเลยนะครับ สวยสวย รอเรียกเขารอเรียกเขา ไม่ติดอีกแล้วว่ะ โอเคติดอยู่2ไปก่อนสวย คราวนี้ละมึง เรียกแล้วนะ คูณ8ด้วย ล้มละลายนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ สำหรับ รีวิวการ์ดดาร์คเรนนะ ในตอนที่ไม่มี buff เลยครับ <laughs> ไม่มี buff ก็เล่นได้แต่ว่า อย่างว่านะคือการ์ดที่มี buff แทบทุกใบก็มันจะโหดอยู่แล้วนะครับ buff ที่เราจะได้มันคือ skill ของบัตรเชิญปาร์ตี้อาร์มอร์นั่นเองนะครับนี่นะเดี๋ยวให้ดูนะถ้าอัพในอีเวนต์นี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่คือ buff ที่เราจะได้นะครับ มันคือ skill ของจี้บัตรเชิญปาร์ตี้อาร์มอร์นะครับแต่ว่า buff ตรงนี้เปอร์เซ็นต์จะสูงกว่าประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการเรียกนะ ประมาณนี้นะประมาณนี้อ่ะรีวิวไม่ถูกใจใครขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้รีวิวอีเวนต์นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ